เพื่อนๆเห็นน้ำตกอยู่ข้างบนนั้นไหมคะ วันนี้เรามาเที่ยวน้ำตกสาริกาค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปค่ะ ตอนนี้กำลังจอดรถ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตกกันนะคะ นี่ เออสวย ดูเลยค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตกสาริกา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ น้ำตกสาริกา นี่ สวยงามมากๆเลยค่ะ นู่น สวยค่ะ น่ตรงนี้คือป้าย สวยงามจริงๆนะคะ เราพามาเที่ยว ตรงนี้จะเป็นขั้นบันได นี่ค่ะ จุด ตรงนี้จะเป็นจุดนั่งเล่น เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน นี่ สวยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ สวยๆ ไปดูน้ำตกสวยๆ นู่นนะคะมันขึ้นมันตกลงมาจากที่สูง เอ่อ เราทำมาห้องน้ำ วันนี้นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ไปค่ะ เราจะเดินไปดูต่อนะคะ นี่ โอ้ยสุดยอดมากเลย เนี่ย เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะอู้ยสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูนะคะเพื่อนๆ สวยสวยบรรยากาศน้ำตกสาริกา ตอนนี้สวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ถึกถึกถึก นี่ โอ้ สวยงาม ดูระดับน้ำ น้ำตกสาริกาเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ นู่นจะมีเป็นชั้นๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนู่น
Yeah, well, still in the Khao Yai National Park, coming home today.
Yeah นี่ นี่เป็น step step ไปเรื่อยๆนะคะ ชั้นที่หนึ่ง มาเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรื่อยๆนะคะ นี่ นี่สวยมากค่ะเพื่อนๆวู้นี่นะน้ำตกสาริกา นี่ สวยค่ะสวย ดูนะคะนี่ ชั้นที่หนึ่งค่ะ มันจะมีคลองลำธารเล็กๆ ก็เป็นน้ำตกสวยๆเหมือนกันนะคะนี่นู่น เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู เดินขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ หลายชั้น เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เราจะขึ้นไปดูชั้นสูงสุดที่มันสวยงามมากๆเลยค่ะ ทางเดินก็มีแต่ดอกไม้ เฮ้ยสุดยอดมากเลยค่ะ เราขึ้นมา เกือบจะสุดแล้ว อุ้ยสวย